และคิดดูสิครับว่าพิษธุรกิจโรงแรมนี่นะครับยังส่งผลให้กับโรงแรมที่เป็นระดับ 6-7 ดาว ระดับโลกเลยนะฮะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีตำแหน่งการตั้งที่สวยสดงดงามและเป็นตำนานแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครซึ่งก็คือแมนดารินโอเรียนเต็ลประกาศงดจ่ายเงินปันผลในปีนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ กรรมการและผู้จัดการของบริษัท OHTL นะครับนายแอนโทนีจอห์นไทเลอร์นะฮะก็ได้ทำหนังสือแจ้งมาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าคือที่ประชุมคณะกรรมการของโรงแรมเนี่ยนะครับแมนดาริน โอเรียนเต็ลเนี่ยนะครับก็ประชุมไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมก็เมื่อวานนี้เองเนี่ยนะครับมีมติเอกฉันท์เลยกรรมการทุกคนเห็นพ้องต้องกันเลยนะครับไม่มีใครค้านเลยนะฮะให้ งดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล นะครับจากการดำเนินงานรอบ 6 เดือนแรกของปี 63 ก็เนี่ยก็ครึ่งแรกของปีนี้งดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลครับสำหรับธุรกิจโรงแรมระดับ 6-7 ดาวเนี่ยนะฮะเขาให้เหตุผลที่เขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์เขาบอกว่า ได้ลงทุนปรับปรุงโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับตามที่ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อ 2 ธันวาคม 61 นะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าเปิดบริการได้บางส่วนในพฤศจิกายน 62 แล้วก็ปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์แบบในตุลา 63 เป๊ะเลยครับ เป็นช่วงของการปรับปรุงที่อยู่ระหว่างโควิดมาเคาะประตูตั้งแต่ต้นปีนะครับในเหตุผลหนึ่งที่เขาชี้แจงไว้ก็คือว่าเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับเป็นเชื้อโคโรนาไวรัส COVID-19 ซึ่งกระทบกับผลการดำเนินงานของโรงแรมตั้งแต่ต้นปี 63 เห็นไหม โรงแรมหรูก็โดนกระทบนะฮะจนถึงปัจจุบันทำให้ผลประกอบการโรงแรมนั้น ประสบกับภาวะขาดทุนต่อเนื่องครับนะฮะดูจากผลการดำเนินการบริษัทกันหน่อยนะฮะในช่วง 6 เดือนแรกของปี 63 เนี่ยนะครับคือตั้งแต่มกราคมจนถึง 30 มิถุนายนนะฮะปรากฏว่าดูจากผลประกอบการแล้วไม่ไหวฮะจำเป็นต้องมีมติงดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นการประกาศออกมาเมื่อวานนี้หลังจากประชุมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คงจะต้องดูกันต่อไปว่า เรื่องของการ balance เรื่องของการหาจุดสมดุลในเรื่องของทางบัญชีตลอดจนสภาพคล่องของโรงแรมก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างตัวอย่างที่เห็นตรงนี้ครับว่าโรงแรมที่เป็นระดับ 6-7 ดาวและเป็นตำนานของประเทศไทยและก็ระดับโลกใครมาเขาบอกว่าต้องมาที่ Mandarin Oriental นะครับบางคนไม่ได้พักหรอกบางทีไปฟังงานสัมมนาก็ระดับหรูหราที่นั่นก็จัดบ่อยนะฮะบางคนก็ใช้ห้องแต่งงานก็มีบางคนนะครับก็ไปกินเรื่องของร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำสวยสดงดงามทีเดียวนะครับส่วนจะเข้าพักหรือเปล่านั่นก็แล้วแต่นะฮะว่าคนจะเคยไปหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าการตัดสินใจประกาศของการงดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันสะท้อนได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าณนาทีที่โรงแรมต้องมีการ renovate ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เกิดความสดและทันสมัยอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นไปตามธีมและความเป็นตำนาน 2 แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้ชัดๆครับว่าเมื่อรายได้ไม่เข้าจากนักท่องเที่ยวไม่มาและจะไม่มาอีกนานเลยเนี่ยนะครับมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องกลับมาบริหารเรื่องของอะไรครับเราคุยกันบ่อยมากเลย สภาพคล่องกระแสเงินสดรวมถึงคุมค่าใช้จ่ายและตัดลดภาระหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าไม่สามารถหากระแสเงินสดเข้ามาได้ผ่องถ่ายและเป็นตัวค้ำยันกับสภาวะของ เงินทางบัญชีนะครับนี่แหละฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนก็คงต้องนึกถึงแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ธุรกิจไหนอะไรก็แล้วแต่จริงครับบางธุรกิจได้ประโยชน์จากเรื่องของสถานการณ์โควิดเช่นอีคอมเมิร์ซออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ธุรกิจที่เป็นแบบชนิดที่ real sector ธุรกิจที่เป็นชนิดที่เรียกว่าอยู่ในภาคบริการแท้จริง ธุรกิจที่อยู่ในสภาวะแบบนี้ได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่หดหายอย่างชนิดที่ shock and short จริงๆและนั่นเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่วันนี้ต้องรักษาสถานะของบริษัทและองค์กรรวมถึงโรงแรมนั้นให้อยู่ได้ยาวนานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมอยู่กับคุยกับบัญชานาทีนี้กันอยู่นะครับ